สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนราวิชญ์ วารีปานนะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวของเล่น 19 บาทที่โลตัส นะครับซื้อมาเลย มี แผนที่ แล้วก็มีรถ ก็มีที่กำบังต่างๆ แล้วก็ อันนี้ ธง แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ป้าย ก็หอคอย รั้ว แล้วก็มีธง มีเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ ทหารอีก ทหารเขียวมี1 2 3 4 5 6 7ทหารมี7ตัวเอง อย่างนี้1 2 3 4 5 6 7มี7โฟกันทั้งคู่ ต้นไม้ หอคอย มีรถจรวดด้วยแล้วก็ต้นไม้2ต้น แล้วก็มาต่อ นี่ได้แล้วหอคอย มีที่กำบัง ที่กำบังมี ต้นไม้มี กระสอบทราย กระสอบทรายเล็กๆ แล้วก็มีป้ายอีกแล้ว ป้ายนี้อีก กระสอบทรายหนึ่ง ก็ต้นไม้ ก็ โอ้มีถังแก๊สด้วย งานนี้มัน ก็ เก็บได้แล้ว แล้วก็ เอา นี่ครับเอาใส่ ได้แล้วสังเกต ธงก็มี ปักธงสีเขียว เอ้า ธงพัง นี่ปักได้แล้ว ธงเอ้า สุด นี่เขาใส่ไว้ที่นี่วะ รั้ว มาตั้ง นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ตัวนี้โดนจับส่วนที่เหลือจะมาช่วย นี่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย